สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ พบกันอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะกับบูธกิจกรรมของสี Nippon Paint นั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับด้วยสำหรับบ่ายๆวันเสาร์อย่างนี้ค่ะ ก็ต้อนรับทุกท่านสู่โฮมโปรนะคะอาณาจักรที่ต้องบอกเลยว่าคนรักบ้านนั้นถูกใจแน่ๆ อยากได้อะไรมีหมดเลย แล้วต้องบอกว่าราคานั้นถูกด้วยคุณภาพดีด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Home Pro สาขาเอกมัยรามอินทราค่ะ และบูธกิจกรรมของ Nippon Paint นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จัดการฝ่ายขายปลีกค่ะ คุณเกิดสิริสีทอง สวัสดีค่ะ อ่าคุณเกิดสิริคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามเกี่ยวกับ Home Pro นิดนึง เพราะว่าดิฉันเดินเข้ามาแล้วเห็นแบบมีสินค้าหลากหลายหมวดมากๆเลย
ครับ ต้องบอกว่า Home Pro นะครับปัจจุบันเราขายตั้งแต่สินค้าชิ้นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเองหรือว่าจะเป็นสินค้าชิ้นใหญ่สุดของบ้านประตูหน้าต่างวงกบทั้งหลายที่เราต้องใช้เนี่ยเรามีให้ครบ
เรียกว่าถ้านึกถึงว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนี่คือให้มา Home Pro ก่อนเลย ครบแน่นอน
ครับมาได้เลยครบแน่นอน
แล้วยังมีสินค้าในส่วนไหนที่แบบเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะฝากอะไรไหมคะ
ก็ขอฝากว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคิดจะแต่งบ้านเนี่ยขอให้คิดถึง Home Pro เป็นที่แรกเพราะเราเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของสินค้าและบริการ
ต้องบอกว่าล่าสุดเลย เรามีผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ค่ะ เป็นน้องใหม่ประจำแบรนด์ Nippon Paint นั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลยด้านนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Nippon แอร์แคร์ ค่ะ Nippon แอร์แคร์ อากาศบริสุทธิ์ด้วยนวัตกรรมสีดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์นั่นเอง
ค่ะแล้วก็มาเจอกับลูกค้าของ Nippon Paint นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูสีภายนอกหรือภายในคะ
เป็นสีภายในค่ะ
สีภายในแล้ววันนี้ซื้อรุ่นไหนไปคะ
ค่ะ ซื้อ แอร์แคร์ ค่ะ
Nippon Air Care ค่ะทำไมถึงเลือกรุ่นนี้
นิปปอนแอร์แคร์ ก็เป็นสีที่ได้รับการยอมรับจากโรงพยาบาล แล้วก็ทาแล้วไม่มีกลิ่น เราสามารถเข้าอยู่ได้เลย
อืม ใช่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ยังปลอดภัยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยฟอกอากาศด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่แล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ